ณิชาจ๋าได้ข่าวว่าสัญญากับทางช่อง
ค่ะ
ไปเลยไปเลย
สามหมดแล้ว
เรียบร้อย
ใช่ค่ะก็สัญญาหมดแล้วแต่ว่าก็ยังเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่เรื่อยๆแล้วก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆค่ะ
อืม อืมเราไม่ได้
สิ้นสุดไปประมาณต้นเดือนมีนามั้งคะหนูจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน
ผู้ใหญ่
ก็อาจจะอายุด้วย <laughs> เราก็อยู่มา10 ปีแล้วเนาะเราก็อยากจะลองแบบเปิดกว้างเปิดประสบการณ์ใหม่ๆได้ลองมาทำอะไรที่อาจจะหลากหลายมากขึ้นค่ะใช่
จริงๆผู้ใหญ่ได้ชวนไหมว่าเออมาเซ็นสัญญากันต่ออะไรเงี้ย
จริงๆก็มีคุยกันค่ะ คือจริงๆคุยปรึกษากับพี่ดิวปรึกษากับที่ช่องตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบยังไงดีหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจแล้วแล้วก็เข้าไปคุยกันก็โอเคค่ะ
สำหรับการทำงานของเรากับทางช่องต่อไป
แรกๆมันวงวงไหมแรกๆมันวงวงไหมลูก
เออ โหวงไหมยังค่ะ <laughs> ยังไม่รู้สึกใช่
ยังไม่โหวงยังไม่โหวงนะ
เออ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 
คือจริงๆ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเพิ่งเข้าไปหาช่องมาด้วยค่ะก็เลยยังรู้สึกว่าช่องก็ยังเป็นแบบเป็นบ้านที่อบอุ่นของเรา
แสดงว่าสัญญาใจก็ยังมีอยู่
สำหรับการทำงานสำหรับการทำงานกับณิชาต่อไปกับช่องมีเงื่อนไขอะไรบ้าง
อุ๊ย ยังไม่ได้แต่
ยังไม่
ไม่ได้ detail ตรงนั้นเลยค่ะแต่ว่าเราพร้อมที่จะกลับไปร่วมงานกับช่องเสมอ
เออ
โอกาสอื่นๆเหรอลูกณิชาสำหรับที่อื่นๆมีเข้ามาหรือยัง
มีเข้ามาเรื่อยๆก็เปิดรับค่ะอะไรที่แบบท้าทายสนุกอะไรตอนนี้คือพร้อมแบบพร้อมเล่น
อ่า ตอบตกลงไปบ้างหรือยัง
เออยังค่ะ
อ่า
หมายถึงสัญญาถ้าเป็น
<laughs> ยังค่ะ
ไม่
สัญญาที่ทางช่องอื่นๆติดต่อมามีบ้างไหม
เออเออเออ
โอ้คิดว่าน่าจะเป็นอิสระไปก่อนค่ะเพราะเราอยากลองอะไรใหม่ๆแบบ
อ่า
explore ด้วยว่า
เออ
อ่า
โลกตอนนี้มันมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว say yes ไปกับโปรเจกต์ไหนบ้างหรือยัง
ได้ ไงบ้างสำหรับงาน
จริงๆมีหนังค่ะ
อืม
อ่า
ใช่แต่ว่ายังไม่ได้ไปกับช่องอื่นๆ
อ่า
ใช่
อืม
แต่เปิดรับไม่ปิดการ
ไม่ปิดกั้นอะไรเลยค่ะตอนนี้ก็คือแบบว่าฟรีแล้วก็
เออ ไม่
อะไรนะ
พร้อมปะทะ
ใช่อยากทำงานอยากตอนนี้อยากทำงานมากค่ะ
เออ
อะไรที่เราอยากทำ
ที่สุดนะตอนนี้
ร้องเพลงไหม
ฮะ
<laughs>
ณิชาร้องเพลงได้ณิชาร้องเพลงได้
เออลองไหมเออ
ก็จริงๆหลักๆก็คงจะเป็นการแสดงเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าถ้ามีอะไรสนุกสนานมาชวนก็รับพิจารณาทุกอย่างเลย
เออ
โอเคประมาณนี้นี่ไหม
อ่ะ
ไม่มีไหมตอนนี้นะ
แล้ว
ช่วงสง
ช่วงที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
เออชีวิตช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาด้วยกับพี่โน่
สงบนิ่งดีค่ะ
สงบ
เดี๋ยวสรุปนี่คือยังไงคะ
คู่เรา
คือคู่เราคือยังไงคะ
เออ
ทำอะไรบ้างทำอะไรบ้างสงบ
ก็ จริงๆพี่โน่ทัวร์คอนเสิร์ตค่ะ
อ่าใช่
ส่วนตัวหนูเองก็อยู่กับเพื่อนแล้วก็ชิลๆอยู่กรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ
เออ เออเพราะหนูร้อน
พอหนูร้อนหนูก็อยู่แต่บ้านแล้วก็เปิดแอร์
<laughs> เออ
อันนี้เรื่องจริงหรือว่ามุกเรื่องจริง
เรื่องจริงอยู่แล้วก็
จริง
เหงาไหมอย่างเงี้ยมันเป็นช่วงเทศกาลที่ทุกคนสนุกสนานรื่นเริงเฮฮากันอะไรเงี้ย
คือ จริงๆก็ไม่นะคะจริงๆบ้านเรามีอะไรให้ทำเยอะแยะไปหมดเลยหรือว่า
อืม
ก็เยอะค่ะ
เออ
โอเค
ใช่แค่อยู่บ้านเปิดแอร์เย็นฉ่ำช่วงนี้ก็มีความสุขมาก
ก็มีความสุขละ โอเค
เก่งมาก
แต่อยากเห็นณิชากับโตโน่เล่นละครคู่กันอีกนะคะ
ๆโอ้
มีโอกาสเป็นไปได้ไหมณิชา
เพราะหนูเป็นอิสระแล้ว
เออ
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 มีโอกาสไหม
มีแล้ว
ยังค่ะ
อ๋อรอรอ
หรอ สร้างข่าวมาก
โอ้เท้าเอวีนเลย เท้าเอวีนไปเลยหนึ่ง
มีอะไรพูดไม่ได้
เออ
แล้วเดี๋ยวข่าวไปเขียนไปหมดแล้วนะเนี่ย
สรุปว่ามีไม่มีมีไม่มีมีโอกาส
ไม่มีค่ะยังไม่มียังไม่มี
โอเค
เออเออ
ค่ะใช่
โอเคก็ให้รอติดตามเนาะ
รอนะ
ค่ะรอค่ะ
เออ
โอเคแม่
ค่ะ
โอเค
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาเลยเอาเลยเอายังมีอีกอันนึงอ่ะทั่วไป
อะไร
เฮ้ยหนี
มีไม่มีอ่ะ
อะไรไปไหน จะไปไหน
โห
ฮันโซฮีเออเหมือนฮันโซฮีเมืองไทยจบ
เออ
รูปที่เมาอ่ะ
ความสวยความสวย
เอาความสวยเออ
ความสวย
เออความสวยเหมือนฮันโซฮี
อ่ะตอนเมาด้วยอ่ะ
เออ
ตอนเมาด้วย
ตอนเมาด้วย
เออ
<laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง
เออ
เป็น part หนึ่งของการ explore การใช้ชีวิต
เออ ตอบได้ดี
เราก็ เกิดมาชีวิตหนึ่งเราก็ทดลองอะไรหลาย
เออ
ๆ อย่างหลาย ๆด้าน
เออ
อยู่ในขอบเขตที่พอดีและมีคนดูแลอย่างใกล้ชิด
เออ เออ
ก็โอเคค่ะ
แต่ไม่บ่อยเนาะไม่บ่อยนะ
ไม่บ่อยค่ะไม่บ่อยค่ะ เดี๋ยวทำงานไม่
เออ
แต่หลายคน
ได้
love energy ณิชารั่วแบบนี้
โหนั่นคือครั้งแรกในชีวิตค่ะที่
เออ
เอาเหรอ
เป็นแบบนั้น
เอาเหรอเออ
ใช่ค่ะ ก็คิดว่าไม่อยากเป็นอีก
โอเค
เออแล้วคุณพี่เขาว่าไงเราไปรั่วขนาดนั้น
คุณพี่เขาก็บอกว่าเออเต็มที่ดีเหมือนกันเนาะ
<laughs> เขาไม่บ่นเรานะ
เขาไม่เคยเห็นภาพนี้ของเรา
ไม่บ่นค่ะเขาก็บอกว่า
เออ
แบบ explore ให้เต็มที่เลย
เอ็กโอ้โห ใช้คำได้ดี
แต่ก็คือว่า
ณิชาเรารู้สึกยังไงบ้างที่แฟนๆเขายกให้เราเป็นพี่สาวไฮโซฮี
แล้วหลังจากนั้นมัน
โอ้ไม่เป็นใครหรอกค่ะ เป็นณิชาเนี่ยแหละค่ะ
เออ
แล้วพอหลังจากวันนั้นมันเข็ดหรือว่าอยากจะมีอีกไหม
อยากไป explore ต่อ
อยากไปเอ็กต่อ
ไม่มีแล้ว
ก่อน
ไม่มีแล้ว ขอ explore ใน way ที่อาจจะมี limit ที่พอดีขึ้น
เออ
เพราะวันนั้นมันจำอะไรไม่ได้เลย
ภาพตัดขอบคุณนะคะณิชา
เออใช่
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะคะ
ณิช
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
า ชอบคำว่า explore